ขอบคุณยูโรด้วยนะคะ
โอ้ย
มอบหนึ่งแรงใหญ่ให้ทุกๆวันเลยค่ะและขอต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม
ครับ
36 ค่ะ พร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษของเราคุณสายสมวงศาสุลักษณ์ค่ะกรรมการมูลนิธิเพื่อนพึ่งอาสา
สวัสดีครับ
เพื่อนพึ่งพายามยากนะคะ
ค่ะ
พร้อมกับเชฟเก่งและเชฟ
โอโน่
โอโน
โอโนนะคะ
สวัสดีครับวันนี้มากันเต็มขนาดนี้นี่เกิดอะไรขึ้นในโชว์รูม
ใช่ค่ะ
36
ค่ะ ก็เป็นงานเพื่อนพึ่งพาอิ่มสุขไรซ์เบอร์รี่อินซีก้าวไกล เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโชว์รูมของเราในวันนี้ก็มาจากไรซ์เบอร์รี่นะคะ
ค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
ก่อนอื่นที่เราจะไปดูว่ามีอะไรบ้างไรซ์เบอร์รี่จริงๆแล้วมีประโยชน์อย่างไรคะ
ค่ะ คนทานข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องเบาหวาน ก็จะไม่มีน้ำตาล
อ๋อ ค่ะ
และไม่เป็นเหน็บชานะคะ หรือว่าผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยลูกก็จะได้รับประโยชน์ แล้วก็มีธาตุเหล็กอะไรต่างๆมากมาย
อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เป็นที่นิยมรับประทาน แต่ว่าถ้าจะรับประทานข้าวก็ดูว่าสีม่วงๆ
ค่ะ
สีมันม่วงๆ
ดำๆอาจจะเบื่อ
แล้วกิน
ดำๆ
อาจจะเบื่ออาจจะเบื่อ
ทุกวัน มันอาจจะเบื่อใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงบอกว่ามีแบบหลากหลาย
แปรรูปเลย
แปรรูป
จากไรซ์เบอรี่แต่ขอมาดูผลิตภัณฑ์ก่อนนิดนึงนี่คือข้าวไรซ์เบอรี่นะคะ
มีหลายเมนูค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรได้บ้างครับเนี่ย
ค่ะ
ที่เราได้
เยอะไปหมดเลย
ค่ะ
เห็นกันจริงๆเป็นรูปข้าว อันนี้ข้าวนี่เห็นนี่ชัวร์อยู่แล้ว
ครับ อ่ะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ข้าว แต่ก็มี
แปรรูปเป็น
อันนี้
เส้นขนมจีน
ขนมจีนค่ะ แล้วก็มีเส้นเล็กค่ะ
ค่ะ มีเส้น
มีเส้นเล็กด้วย
ก๋วยเตี๋ยวเส้น
ก๋วยเตี๋ยว
อะครับ
เล็กค่ะ
นี่ไงเส้นก๋วยเตี๋ยว
ใช่ค่ะผัดไทยก็อร่อย
ผัดไทยได้
โอ้
ใช่ค่ะผัดไทยก็
ดู
ผัด
อร่อย
ซิ
ไทยไรซ์เบอร์รี่
ค่ะ
นะคะและอันนี้อะไรคะสปาเกตตี้
สปาเกตตี้ค่ะอันนี้
ค่ะ
โอ้
เอาข้าวไรซ์เบอร์รี่มาผสมกาแฟสูตรนี้อร่อยมากกาแฟผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่
โอ้
โอ้
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยค่ะยังมี
อันนี้ก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่สกัดนะคะอันนี้
อ๋อ
น้ำตาลมีแค่ 2%
เท่านั้นเอง
แล้วก็เท่ากับ 15 เท่าของคุณค่าอาหารนะคะ
ครับ
โอ้โ
ค่ะ
มีคุณค่า
ส่วนอัน
ห
มากไม่เป็นเบาหวาน
นี้นี่ผสม
อะไรคะ
น้ำผึ้ง
โอ้เพื่อความสวยงามด้วยนะคะเพื่อสุขภาพดีนะคะ
มะนาวค่ะ เพื่ออร่อย อันนี้ข้าวสกัดมันก็เหมือนรำน้ำมันรำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแคปซูล
เป็นไรซ์เบอร์รี่ oil ประมาณนั้นแต่สนใจอันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ อันนี้เป็นตัวใหม่เอี่ยมค่ะอันนี้สำหรับเด็กเด็กน้อยเด็ก2
คืออะไรคะ
เดือนถึง 9 เดือนนะคะก็เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ผสมด้วยผักโขม
ค่ะ อ๋อ
ผสมด้วยถั่วลันเตานะคะเด็กๆจะชอบรสชาติดี
ค่ะ อันนี้คือป้อนได้เลยเหรอคะโอ้
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้อีกสูตรหนึ่ง
ค่ะ
ก็อันนี้มีตับไก่บดนะคะแล้วก็ผสม
ค่ะ
ถั่วผสมแอปเปิลอย่างเงี้ยนะคะ
อันนี้คือ
นี่คือผลิตภัณฑ์ในส่วนของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่เอาข้าวไรซ์เบอร์รี่มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ค่ะมาแปรรูป ค่ะ
ค่ะจากนั้นนี่นะคะจริงๆแล้วข้าวไรซ์เบอร์รี่อย่างที่คุณสายสมบอกไปนะคะว่าสามารถที่จะนำมาเป็นอาหารได้หลากหลายเมนูของหวานตรงนี้ก่อนนะคะดิฉันเริ่มของหวานกันนะคะขนมปังนี่อันนี้ก็มาจากไรซ์เบอร์รี่เช่นเดียวกันใช่
ของคุณฝั่งนี้เดี๋ยวผมมาจัดการฝั่งนี้
อันนี้ขนมปังธัญพืชนะคะก็มีทั้งเมล็ด
ไหม ค่ะ
ทานตะวันนะคะ
อ่า
มีเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆผสม
มากมายก่ายกองมีงงมีงาด้วยนะคะ
แต่อร่อยมากอันนี้นะคะ เราจะไปทานเป็น
น่ากินมาก
ทาเนยทาตับบด หรือว่าทานเปล่าๆก็อร่อยทีนี้พอมาแปรรูปอันนี้ก็เป็นขนมเค้กนะคะหน้าบลูเบอรี่
ได้หมด ได้หมดนะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เค้กหน้าชีสเค้กอันนี้ coffee cake
แล้วไรซ์เบอร์รี่อยู่ที่เนื้อเหรอคะ ที่เนื้อเค้ก
เนื้
ผสมเข้าไปแล้ว
อค่ะ
ผสมเข้าไป
เป็นสีม่วงๆเห็นไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ในเนื้อขนมเค้ก
เช่นเดียวกับเอแคลร์ก็เป็นไรซ์เบอร์รี่และนี่คือทาร์ต
เลยค่ะค่ะ ค่ะอันนี้ก็เหมือนพายอะค่ะ
นะคะ
เป็นเหมือนพายรสชาติดี
อ่า
แต่ทุกอันเนี่ยแป้งเนี่ยทำมาจากแป้งแปรรูปมาจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
ไรซ์เบอร์รี่หมดของหวานดิฉันเสร็จเรียบร้อยค่ะดิฉันกันบริเวณแล้วค่ะ
มาฝั่งนี้ของผมบ้างฝั่งนี้นำอะไรมาฝากเรา
ค่ะ
ก็เป็นแบบเหมือนข้าวซูชิข้าวปั้นนะคะ
บ้างครับ
ซึ่งเนี่ยค่ะเก่งคุณเก่งแล้วก็คุณโอโน่เนี่ยก็มีวิธีคิดหน้าต่างๆ อย่างวันนี้ก็จะเป็น
มีเอาอะไรมาสาธิตเป็น
spicy
spicy แซลมอน
แซลมอน
ครับผมใช่ไหมฮะ
ค่ะ ลองดูเลย
สาธิตเลยครับเชฟ
เชิญเลยอ๋อ
ช่วยกันเชฟเก่งกับเชฟโอโน่นะฮะ
ครับครับผม
ค่ะ
มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับพูดไทยได้นิดหน่อย
ใช่นิดหน่อยครับ
ได้นิดหน่อยครับ
<laughs> ปกติเวลาข้าวที่จะเอามาเป็นข้าวเขาเรียกว่า ข้าวปั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นข้าวสีขาวๆแต่คราวนี้เรา
ใช่ค่ะข้าวญี่ปุ่น
เป็นข้าวญี่ปุ่นเลย
จะเป็น
ค่ะ
ไรซ์เบอร์รี่
ใช่ค่ะ แล้วอร่อยด้วยค่ะ เหนียวหนึบไม่แพ้เหนียวหนึบไม่แพ้
พี่สายสมเราสงสัยเหมือนกันว่าข้าวญี่ปุ่นเขาจะมีความเหนียวอยู่พอสมควรใช่ไหมฮะแล้วเวลามาทำก็เหนียวเหมือน
ค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็มีความเหนียวหนึบ
อ๋
กัน
เหนียวหนึบ
นุ่มได้ด้วย
อ
ข้าวไรซ์
ปั้นได้เป็นก้อน
ปั้นได้ค่ะปั้นได้แล้วอร่อยค่ะอร่อย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอย่างข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยถ้าเราไปต้มนะคะ ไปหุง บางทีเราทานเนี่ยรสชาติจะคล้ายๆข้าวเหนียวดำแต่ไม่ใช่ แต่มันจะหอม
อื
อ๋อ
กว่าอร่อยกว่า
แล้วมีคนบอกว่าอย่างถ้าเกิดกินข้าวกล้องมันเขาจะมีรสชาติประจำของเขาเนี่ย
ม
ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยพอมาเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่มาทำเป็นซูชิตัวรสชาติของข้าวเนี่ยจะไปบดบังความอร่อยของตัว
ค่ะ
อาหารที่เป็นแบบเนื้อสัตว์ต่างๆไหมครับ
ไม่ค่ะจะทำให้มีความหอมเพิ่มขึ้น
จะอร่อยมากขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะหอมมากขึ้นเพราะถ้าข้าวขาวก็ไม่มีกลิ่นใช่ไหมคะ
ก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็น่าสนใจ
ค่ะใช่
ครับ
แต่ข้าวไรซ์เบอร์รี่จะกลิ่นหอม
จะช่วยหอม
แต่ว่าแต่ว่าดิฉันไม่เชื่อคุณสายสมค่ะ
เดี๋ยวต้องลองชิมค่ะ
<laughs> นั่นแหละค่ะ
เขายังทำไม่เสร็จเลยคุณจะกินแล้วเห
รอ
<laughs> เดี๋ยว
รอคุณ
รอ
ต้องลองชิม
ปลาย
ประโยคนั้นค่ะรอประโยคนั้นเด้อ
ค่ะ เดี๋ยวต้องลองชิมค่ะ
ในระหว่างที่เชฟโอโน่กำลังทำอยู่เนี่ยนะครับมาฝั่งนี้เนี่ยอยากจะให้ดูโต๊ะนี้ว่าของที่ทำเสร็จแล้วสำเร็จรูปเนี่ยนะครับเชฟเก่งช่วยอธิบายด้วย
ค่ะ มาโต๊ะนี้นิดนึง ค่ะ มีอะไรบ้าง
ครับผม
กับพี่สายสมนะครับ
ค่ะอันนี้ก็
ค่ะ
มีอะไรบ้าง
ของร้าน Blue Elephant นะคะ
ค่ะ
และอันนี้ก็ฮอกไกโดนะคะ
ครับผม
ใน Blue Elephant นี่ก็จะมี
ครับ
ข้าวยำ
อันนี้ข้าวยำปักใต้
ใช่ข้าวยำปักใต้แต่ใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่เห็น
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ก็ใช้ได้เหมือนกันอีก
ไหมสุดยอดโอ้โหดีมากอร่อยอร่อยหนึบอร่อยหนึบ
รสชาติ
และมีประโยชน์นะคะด้านหน้าค่ะ
อร่อยหนึบ ค่ะ อันนี้ข้าวหุงในลูกมะพร้าวเขาใช้น้ำมะพร้าวหุงข้าวแล้วก็เป็น
ด้านหน้า
อ๋อ
กุ้งซอสมะขาม
ซอสมะขาม
อันนี้แล้วก็มีน้ำพริกทำจากปลาชิงชัง
อือหื
โอ
อัน้นี้ทานแล้วอร่อยมากเพราะหอม
อ คุณสายสมบอกว่าอร่อยทุกอย่าง
มีอะไรที่ไม่อร่อยบ้าง
ค่ะอันนี้เป็นทาร์ตขนมหม้อแกง
ครับ
ตอนที่เขาไป
ค่ะ
นี่เป็นของหวานแล้วนะฮะ
present เนี่ยเป็นของหวานที่แรกเราก็นึกมันจะน่า
ครับ
พอทานปุ๊บเหมือนรสชาติขนมหม้อแกงเป๊ะแต่
แต่
อ๋อ
ไอ้ตัวในเนี่ยคือข้าวไรซ์เบอร์รี่
หมายความว่า
อ๋อ
เดี๋ยวแต่เดิมที่เราเห็นหม้อแกงข้างในมันจะแบบมีส่วนผสม
นะคะขออนุญาต
ค่ะ
ต่างๆนี่
หน้าตาดี
นี่
เป็นหม้อแกงจริงๆแล้วมันรสชาติจะเหมือนหม้อแกงไหมฮะ
จริงค่ะแล้วก็นี่เป็นหอมเจียว เหมือนหม้อแกงเลย
เห็นไหมเอ่ย
เดี๋ยวผมต้องชิม
เหมือนเราทานหม้อแกงเหมือนเราทานหม้อแกงเมืองเพชรค่ะ
โอ้แล้วเนี่ยครับข้างหน้า
ส่วน มัตตบะอันนี้ค่ะอันนี้คือของชอบเพราะเป็นนางเอกหนังแขกถ้านางเอกหนังอินเดียจะต้องชอบทานมัตตบะและโรตี
มัตตบะก็ทำได้
เพราะด้านนอกแป้งด้านนอกคือไรซ์เบอร์รี่
ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อันนี้
แล้วเนี่ย
อันนี้ของค่ะ
ก็นี่ครับซูชิแล้ว
ใช่ไหมคะ
ครับผม
ข้าวปั้นทั้งหลาย
ครับ
อันนี้หน้าอะไรบ้างลูก
เสียงหายแล้วครับ
ครับอันนี้เป็นกิมจิ
ค่ะ
บูตะโลครับผม
ค่ะ
กิมจิบูตะโร
ครับผม ครับผม
บู
มีทั้งหมูนะครับมีทั้งผักกิมจิแบบเกาหลีแล้วก็
มีหมู ครับผม
ค่ะและ
มาม้วนในแบบว่าที่เป็นญี่ปุ่น
มีไรซ์เบอร์รี่แน่นอนนะคะ
ครับผม มีข้าวครับไรซ์เบอร์รี่ครับ
นะคะเช่นเดียวกันกับ
นี่หน้าปลาไหลเหรอคะ
อันนี้
เมนู
น้ำปลาไหล
ข้าวหน้าปลาไหลปลา
หน้าปลาไหล
หน้าปลาไหล
ไหลชีสครับผม
ปลาไหลชีส
ครับ
โอ้โหปลาไหลชีส
อันนี้นะคะต้องอย่าพลาดนะคะเดี๋ยวทีมงานในห้องส่งต้องชิม
โอ้ตาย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 
กี่คนก็คนละคำพอดี
เป็นบุญจริงๆเลยนะเนี่ยวัน
ประมาณนั้นเลยนะคะ
ครับ
นี้
และอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นโตเกียวมากิครับผม
โตเกียวมาก
โตเกียวมากิเหมือน
คิรับผม
ค่ะ
แคลิฟอร์เนียมากิไหม
ครับผม
ประมาณอย่าง
เหมือนแต่
ไม่
นั้น
เป็นโตเกียวมากิ
ครับผม
ค่ะ
ใกล้จะเสร็จแล้ว
และตอนนี้ค่ะเราจะกลับไปที่
เชฟโอโน่ครับ
เชิญเลยค่ะใกล้เสร็จแล้ว
มาฝั่งนี้เชฟโอโน่
Spicy salmon
Spicy
Yes
ครับ
salmon
spicy salmon
spicy salmon
Spicy salmon
ครับผม
เผ็ดไหมครับ spicy
เป็ดนิดหน่อยครับ
เผ็ดนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยครับ
พูดไทยเก่งด้วย
พี่โก้คะพี่โก้ชิมเลยค่ะเพราะว่าเวลาเราเหลือน้อยเพราะเราอยากรู้ว่าการที่
จ๋า
เอาข้าวไรซ์เบอร์รี่มาเป็น
ข้าวหน้าใช่เอาไรซ์เบอร์รี่มาทำเป็นข้าวหน้าปั้นเนี่ย
จะดีเหรอ
ข้าวปั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไร
ดีค่ะ
กินตอนนี้เลยเหรอ
คุณชาญชัยต้องช่วยเรียกว่าเป็นคน test แทนผู้ชม
จริงๆตอนแรกตกลงกันว่าจะให้ผมช่วยทำแต่ผมเห็นเชฟมานั่งทำแล้วผมรู้สึกว่าเก็บฝีไม้ลายมืออัน น้อยนิดของผมไว้ดีกว่าทำไปเดี๋ยวเขาจะไม่กล้ารับประทาน
พี่อยากแนะนำว่าให้ช่วยชิมแล้วบอกท่านผู้ชมเพราะว่าเรายังมีเว่ลาอยากให้วันนี้วันแม่ใช่ไหมคะ 12 13 14เหลืออีก3วันเนี่ยให้ไปที่พาร์คพารากอนเพราะว่าจะมีร้านนี่เพียงแค่
ใช ค่ะ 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 บางส่วน
ใช่มาแค่นิดเดียว
เท่านั้นเอง
เน้นวันอีกครั้งหนึ่งนะครับมีวันไหนนะครับ
แต่จริงในงานจริง มี12 13 14ค่ะคืองานมีมาตั้งแต่วันที่8ละแต่วันนี้พาร์คพารากอนค่ะ
12 13 14 ตรงไหนนะครับ ลานพักพารากอนร้อนๆตรงนั้นนะฮะแต่เราจะมีหลังคา
ใช่ ไม่เรามีโดม เป็นแอร์ติดแอร์หมดเลยค่ะ
อ๋อเป็นงานใหญ่เลย
แล้วก็นอกจากนั้นยังมีขนมครกทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ของแม่ศรีเรือน
ครับ
ค่ะ
มีขนมเบื้องนะคะขนม
ค่ะ
ครับ
เบื้องอันน้อยๆอร่อยมากมีดังกินโดนัทที่ทำจากแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ใช่ค่ะ
ไรซ์เบอร์รี่โอ้โห
โอ้โห
ไรซ์เบอร์รี่ทำอะไรได้มากมายจริงๆโอ้โหเสร็จเรียบร้อยแล
นี่นะครับขึ้นมาแล้วงานเพื่อนพึ่งพาอิ่มสุขไรซ์เบอร์รี่อินซีก้าวไกลเสร็จแล้ว
้ว ค่ะ
ชิมเลยค่ะคุณปลายลองชิม
คุณชาญชัยค่ะ
เอาคนละคำสองคำ
คุณชาญชัยค่ะ
เกรงใจจังเลยอ่ะใช้มือเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอาเลยค่ะ
เอาเลยค่ะ
จกเลยนะฮะ
ค่ะ
ให้ดูความสวย
เราสวย
ชิ้นไหนดีนะ
เอาอันริมจะได้ไหมค่ะ
ขอฝั่งริมแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
คุณปลายไม่ลองหน่อยเลยคะ
ไม่ค่ะเดี๋ยวทั้งจานเป็นของดิฉันค่ะ
ผมแอบ
<laughs> คุณชาญชัยอร่อยไหมคะเป็นไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
<laughs>
มันดีไหมคะคุณชาญชัยบอกสิคะคุณชาญชัย
หนึบดีไหมคะหอมดี
คือ ข้าวตอนแรกที่บอกว่าเหมือนข้าวญี่ปุ่นเนี่ยความเหนียวของเขามีมาแล้วเมื่อกี้ก่อนเข้าจมูก ก่อนเข้าปากเข้าจมูกก่อนมันจะมีกลิ่
อืม
นหอม แล้วก็ถามว่าแตกต่างจาก
อืม
ซูชิข้าวปั้นที่เราเคยกินไหม
มันหนึบกว่า ถ้าข้าวปั้นเคี้ยวก็ธรรมดาค่ะ
หนึบกว่า มีความหวานของข้าว ผมว่ามันกลมกล่อมอะ
อ่ะถ้าคุณผู้ชม
สรุปคืออร่อยมาก
อยากมีความฟินแบบคุณชาญชัยใน moment นี้นะคะ ไปกันได้เลยที่พารากอนนะคะ 10
ค่ะ
กับหน้าสิจะดูว่าตอนนี้พูดได้
โมงเช้าเป็นต้นไป
ใช่ค่ะ
แล้ว
นะคะที่พารากอน
10 โมงเช้าเป็นต้นไป พาร์คพารากอน
พาร์คพารากอนนะคะ
ค่ะชั้น M
ใช่แล้วค่ะ
แล้วนอกจากนี้นะคะเขายังมีโรตีแกงกะหรี่ไก่โรตีก็ทำจากข้าว
ค่ะ
อืม
ไรซ์เบอร์รี่แป้งไรซ์เบอร์รี่
ค่ะ
นอกจากนั้นอย่างของโรงแรมแชงกรีล่าค่ะก็
ค่ะ
ครับ
มีเมนูอีกมากมาย S&P
โอ
ก็มีข้าวคลุก
้
ข้าวคลุกกะปิ
พี่สายสม
ค่ะ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่คลุกกะปิ
คือเรามี partner ที่เป็นโรงแรมเป็นห้องอาหารเป็นอะไรที่เข้ามาร่วมกับเราจริงๆเนี่ยทั้งกี่เจ้าฮะเจ้าดังๆทั้งนั้นเลยนี่
ใช่ค่ะ โอ้เยอะค่ะตอนนี้เป็นนับ10เจ้าเลยค่ะแล้วก็อย่าง S&P เนี่ยค่ะเขาก็เอาทำไส้กรอกแล้วก็เอาข้าวไรซ์เบอร์รี่มาใส่ในไส้กรอกแล้วไปประกวดที่
อา
อืม
เยอรมันได้เหรียญทอง
อ
อ
เยอรมันืนี่
ม
า
คือเจ้าพ่อไส้กรอก
ใช่ค่ะ
แต่ไส้กรอกของเราที่เอาข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นส่วนผสมเนี่ยชนะเลิศใช่ค่ะ
ได้เหรียญทองนะคะเอาละค่ะและทั้งหมดนี้ทั้งรวมอยู่ในนะคะ
โอ้โฮ
งานเพื่อนพึ่งพา อิ่มสุขไรซ์เบอร์รี่ อินซีก้าวไกลนะคะ อย่าลืมค่ะ ไปกันได้เลยจบรายการ 10 โมงควงคุณแม่ไปเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งงานค่ะ
ค่ะ
ที่โชว์ข่าวเช้านี้นำมามอบให้กับคุณแม่คุณลูกนะคะ รับรองว่าฟินและมีความสุขอย่างแน่นอน วันนี้ขอบคุณคุณสายสมวงศาสุลักษณ์และก็เชฟทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ทั้งหมดนี้คือ
ครับ
มากครับ
โชว์ข่าวเช้านี้พบกันใหม่ในวันจันทร์นะคะ กับเรื่องราวดีๆ 6 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาแล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค
ดี
ะ
รับสวัสดีครับ
ครับ